สวัสดีครับ ชื่อนายวรุธ วงษ์อินครับ ตัวแทนจากสาขาวิชานาฏศิลป์ จบการศึกษาจากสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนทางทองพิทยาคม อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับหัวข้อวิจัยที่ผมเลือกทำนะครับ นั่นก็คือการพัฒนาทักษะท่ารำนาฏศิลป์พื้นเมืองสร้างสรรค์ เรื่องการออกแบบแนวคิดสำหรับการแสดง โดยบูรณาศาสตร์การสอนด้านภาษาเทคโนโลยี โครงงาน และชุมชนเป็นฐานสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนทานทองพิทยาคม อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปรับชมการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการ TPACK CLIL PBL CBL ได้ในรายวิชาทฤษฎีนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้ณโอกาสนี้ครับ
ชั่วโมงที่ 1 ขั้นนำ ข้าพเจ้าได้นำกระบวนการ CLIL และ TPACK มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ CLIL ในขั้นนำ ข้าพเจ้ามีการทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับตั้งคำถามชวนคิด Do you know of folk dance? พร้อมกับสอดแทรกคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ กระบวนการ TPACK ข้าพเจ้าได้นำสไลด์ภาพเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์มาใช้เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่กระบวนการเรียนปฏิบัติ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ Good afternoon, student. How are you today? I'm fine, thank you. And you? Okay, well, วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ครูจะพาพวกเรานะคะมาเรียนนะคะในหัวข้อการปฏิบัตินาฏศิลป์พื้นเมืองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูมี question ก็คือคำถามที่จะถามนักเรียนนะคะ นั่นก็คือ Do you know of folk dance? ครูจะถามว่านักเรียนรู้จักคำว่า folk dance ไหมคะ ไม่รู้จักนะคะ folk dance นะคะในภาษาอังกฤษแปลว่า นาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะ
ขั้นสอน ข้าพเจ้านำกระบวนการ TPACK มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ TPACK ในขั้นสอน ข้าพเจ้าได้นำวิดีทัศน์การแสดงชุด บุรีรัมย์ตำน้ำกิน เพื่อเป็นตัวอย่างในการเรียนปฏิบัติ และใช้ PowerPoint ชุด บุรีรัมย์ตำน้ำกิน ประกอบการสอน ชั่วโมงที่ 2 ขั้นสอน ข้าพเจ้าได้นำกระบวนการ PBL รวมด้วยการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยข้าพเจ้าแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อฝึกซ้อมท่ารำและทบทวนท่ารำหลังจากที่ต่อท่าจากครูผู้สอน
2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 9 7 8 1 2 3 4 5 6 ไป 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนขาเหนื่อยกันไหมคะลูกเหนื่อยกันไหมคะ เหนื่อยนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ซ้อมด้วยตนเองนะคะ ซ้อมด้วยตนเองจากนั้นก็จับกลุ่มนะคะการซ้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกลุ่มสอบกัน
ชั่วโมงที่ 2 ขั้นสรุป ข้าพเจ้านำกระบวนการ TPACK มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยหลังจากที่แต่ละกลุ่มสอบปฏิบัติจนครบทุกกลุ่มแล้ว นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องการแสดงชุดบุรีรัมย์ตำน้ำกิน และนัดหมายในการเรียนชั่วโมงถัดไป ชั่วโมงที่ 1 ขั้นนำ ข้าพเจ้าได้นำกระบวนการคลิวและ TPACK มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ TPACK ข้าพเจ้านำวิดีทัศน์การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุด สรอบูเจีย เพื่อเป็นตัวอย่างในการคิดงานสร้างสรรค์ กระบวนการคลิวในขั้นนำ ข้าพเจ้าทักทายกับนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับสอดแทรกคำศัพท์เกี่ยวกับการวิเคราะห์องค์ประกอบของงานสร้างสรรค์สรอบูเจีย
Let's go ค่ะนักเรียนขาวในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะในหัวข้อการออกแบบแนวคิดนะคะสำหรับการแสดงนะคะ ซึ่งวันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงหัวข้อนะคะ ที่เกี่ยวกับการหลักการออกแบบนะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะ มาดูการแสดงชุดหนึ่งซึ่ง
ขั้นสอนชั่วโมงที่ 1 ข้าพเจ้านำกระบวนการ TPACK กระบวนการ CLIL และกระบวนการ PBL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ TPACK ข้าพเจ้าได้นำ PowerPoint ชุด แนวคิดเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานแสดง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน กระบวนการ CLIL ข้าพเจ้าได้ตั้งโจทย์ในการออกแบบแนวคิดการแสดง โดยใช้หัวข้อเป็นภาษาอังกฤษ The Culture to Performance และกระบวนการ PBL ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มการทำงานออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อวิเคราะห์และเลือกวัฒนธรรม หรือเอกลักษณ์ในท้องถิ่นมาเป็นแนวคิดในการแสดง และเตรียมตัวนำเสนอในชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงที่ 2 ขั้นสอน ข้าพเจ้านำกระบวนการ PBL และกระบวนการ CLIL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ PBL และกระบวนการ CLIL ข้าพเจ้าให้นักเรียนในแต่ละกลุ่ม ก่อนนำเสนอจะต้องแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับนำเข้าสู่การนำเสนอด้วยภาษาอังกฤษ ชั่วโมงที่ 2 ขั้นสรุป ข้าพเจ้าใช้กระบวนการ CBL และ PBL โดยข้าพเจ้าได้มอบหมายให้นักเรียนลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนำรายละเอียดมาใช้ในการออกแบบเพิ่มเติมในการแสดง ชั่วโมงที่ 1 ขั้นนำ ข้าพเจ้านำกระบวนการ CLIL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับทบทวนแนวคิดของแต่ละกลุ่ม และให้เวลานักเรียนเตรียมตัวในการนำเสนอ
วันนี้เรามีนัดอะไรกันคะลูก ต้องนำเสนออะไร การแสดง 60% นั่นเองนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้นำเสนอหัวข้อใช่ไหมคะ ว่ากลุ่มที่ 1 จะทำเรื่องอะไร กลุ่มที่ 2 จะทำเรื่องอะไรอ่ะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวให้กลุ่มที่ 1 เตรียมตัวนำเสนอได้เลยค่ะ
ชั่วโมงที่ 2 ขั้นสอน ข้าพเจ้านำกระบวนการ CLIL CBL และ PBL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ CLIL นักเรียนแต่ละกลุ่ม แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับนำเข้าสู่เนื้อหาในการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ กระบวนการ CBL และ PBL นักเรียนแต่ละกลุ่มนำข้อมูลที่ได้จากการลงพื้นที่นำเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวคิด และการแสดงของกลุ่มตนเอง
Good afternoon, teacher and everyone. My name is Chanachai Wanakit. Pleased to be here today to talk to you about the counter to performance. สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ งานการแสดงชุดร้อยเรียงผ้าไหมพื้นบ้านนะครับภูมิปัญญาผ้าไหมพื้นบ้าน แนวคิดได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำขวัญและภูมิปัญญาพื้นบ้านของอำเภอลำปลายมาศของเรานะครับ และขอเชิญรับชมการแสดงของพวกเราได้แล้วครับ
ขอเสียงปรบมือเลย
เมืองอีสานเฮานี่มีของดีหลายอย่าง เอกลักษณ์ค่าล้ำงามล้นเกินกว่าไผ
อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดที่1นะคะ ก็สำหรับการแสดงชุดที่1สำหรับชื่อชุดการแสดงว่าอะไรนะร้อยเรียงผ้าไหมเฉยๆใช่ไหมผ้าไหมใช่ไหมคะอ่ะกลุ่มที่2ให้ใครเป็นคนคอมเมนต์คะลูก นาทิชาโอเคอ่ะ number one นะน้องนะ
ค่ะ สำหรับการปรับปรุงนะคะก็ เราขอให้เพิ่มการแปรแถวในช่วงตอนต้นเพลงนิดนึงค่ะ
แล้วข้อดีล่ะคะข้อดีแล้วที่เราเห็นของเพื่อนคืออะไร สวย
ท่ารำสวยงามมากค่ะ
ถ้ารำสวยงามแค่นี้
ค่ะ
โอเคอ่ะขอบคุณ นานิ
ชั่วโมงที่ 2 ข้าพเจ้านำกระบวนการ TPACK มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน โดยนำเข้าสู่บทเรียน ด้วยวิดีทัศน์ชุดกมมขแม เพื่อนำเข้าสู่เนื้อหาการนำเสนองานผ่านวิดีโอ จากนั้นแนะนำแอปพลิเคชันในการตัดต่อวิดีโอ และสอนการใช้งานเบื้องต้น พร้อมแจ้ง detail ในการนำเสนองานผ่านวิดีโอ ชั่วโมงที่ 2 ขั้นสรุป ข้าพเจ้านำกระบวนการ CBL และ PBL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนวางแผนการดำเนินการถ่ายทำวิดีโอท่ารำและเลือก location ในการถ่ายทำวิดีโอ ชั่วโมงที่ 1 และชั่วโมงที่ 2 ข้าพเจ้านำกระบวนการ TPACK กระบวนการ CLIL กระบวนการ PBL และกระบวนการ CBL เข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการ TPACK ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนนำเสนอผลงานท่ารำผ่านวิดีโอ และข้าพเจ้านำเสนอผลงานทั้งสองกลุ่ม ผ่านการไลฟ์ใน Facebook เพื่อรับชมพร้อมๆกัน กระบวนการ CLIL นักเรียนได้มีการสอดแทรกคำศัพท์เกี่ยวกับหัวข้อที่ต้องนำเสนอในวิดีโอ กระบวนการ CBL และกระบวนการ PBL นักเรียนแต่ละกลุ่ม ลงมือถ่ายทำในสถานที่จริง และมีการตัดต่อวิดีโออย่างสมบูรณ์
เมืองอีสานเฮานี่มีของดีหลายอย่าง
การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองสร้างสรรค์ชุด
เอกลักษณ์คาลำ
เรียงร้อยลอยไหม
งามล้นเกินกว่าไผ
แนวคิดการแสดงได้รับแรงบันดาลใจมาจากผ้าไหมประจำท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ดนตรีที่ใช้
ผ้าไหมลายแพร่ใส่แต่พ่อใหญ่ ดา ศิลป์ก็ ได้
ใช้ดนตรีวงโปงลางร่วมสมัย
สิจ๋าเว้าสู่ทานฟัง
จากการแสดงชุด
แล้ว
แพรไหมร้อยแก่นสารสิน ลิขสิทธิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ที่ปรึกษาผลงาน คุณครูขนิษฐา ขุมด้วง
เมืองอีสานเฮานี่มีของดีหลายอย่าง เอกลักษณ์คาลำงามล้นเกินกว่าไผ ผ้าไหมลายแพร่ใส่แต่พ่อใหญ่เดิมดา แต่คุณย่าคุณยายเพิ่นพากันเฮ็ดใส่ เทิงเลี้ยงไหมโตมอนเก็บใบม่อนมาเกี่ยแบง คอยเบิ่งเช้าเบิ่งแลง เอาใจใส่บ่น้อยคอยเพียรสร้างอยู่บ่เซา ประโยชน์มีหลายล้นใส่นุ่งห่มกายา เทิงเป็นของสมมาคุณใส่ตุ่มอุ่นยามหนาวได้ ผ้าของไทยเฮานี่มีคุณหลายตัวแม่ใหญ่ ผ้าไหมลอยแก่นสารสินก็หากได้ สิจ้าเว้าสู่ทานฟังแท้แล้ว
นะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ กระบวนการท่ารำนะคะต่างๆนะคะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะก็จะเกิดมีความผิดพลาดบ้างนะคะ คือนางรำก็จะรำไม่พร้อมกัน แล้วก็ส่วนท่าทางที่แสดงออกมานะคะ ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเนาะเรื่องวงนะคะ เรื่องการจีบหรือว่า มืออะไรต่างๆนะคะ
สำหรับการแสดงชุดที่2เลยนะคะ
มี
การแสดงชุดที่2เนี่ยมีชื่อว่าอุทยานลำน้ำมาดนะคะ
ที่เกี่ยวกับ
อ่ะเรามาดู
การแสดง
2 เลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะณจุดนี้
การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองสร้างสรรค์ชุด อุทยานลำน้ำมาด แนวคิดของการแสดงได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของอำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ปรึกษาผลงาน คุณครูวรุธ วงษ์อินทร์
2นะจ๊ะก็สามารถนำเสนอออกมาได้ ค่อนข้างดีในการเรียบเรียงนะคะ
แต่ว่าถือว่าเด็กเขามีความสามารถค่ะในการคิดแล้วก็ปฏิบัติต่อเนาะท่ารำ
เอาท่ารำที่ตัวเองเคยมีประสบการณ์นะคะมาสร้างสรรค์ขึ้นใหม่สำหรับวันนี้นะคะก็ลานักเรียนทุกคนไปแล้วนะคะจบปิดเทอมปิดคอร์สสำหรับรายวิชาทฤษฎีนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
<laughs> อ่า ค่ะ
4 นะคะก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าเราจะไม่มีวันหยุดเหมือนคนอื่นนะคะแต่นักเรียนก็มาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นะคะขอขอบคุณ
เราจบสวยเลยใช่ไหม
คุณครู advisor นะคะที่ปรึกษานะคะ mentor ก็เป็น
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
คู่หูนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันก็ขอขอบคุณคุณครูธนิษฐาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะ ใน ภาคการเรียนหน้านะคะหวังว่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรดีๆแบบนี้อีกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับลูกๆของเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ